สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับเกมช่วงวันนี้ที่แพ้หมดเลย
ก็ พยายามจะมาแก้ซ้ายเขาแต่
เป็นไงบ้าง
ไม่รู้เป็นใช่ครับ
ช่วงยกแรกเป็นไงบ้าง
ยกแรกก็ไม่มีอะไร คิดว่าเขาจะออกศอกเลยแต่ไฟต์นี้เขาไม่ศอกเลย
พอยก
แล้วเขาแก้มาบล็อกหมัดเราถ้าเขาศอกก็จะออก
ก็เหมือนผิดแผนเราไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับเขาไม่บวกศอก
ตอนแรกวางแผนมายังไงบ้างครับ
ก็กะเวลาก็กะจะบวก
แต่ว่า
เขาไม่บวกก็เลย
ช่วงยกที่สองก็มีบวกกันนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าก็ชนะ 2-1 เสียง
ทีเดียว ทีเดียวครับ ถ้ายกสองก็น่าชนะอยู่
ในมุมมองยกสองเป็นไงบ้างได้อะไรบ้าง
ได้อาการต่อยได้อาการ แต่ไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้มีกี่แต้มแล้ว
ตอนนี้มี4ครับ ก็ยังลุ้นอีกนัดหนึ่ง นัดสุดท้าย
ต่อไปเจอใคร
เจอกับกุลีบา
อ๋อต่างชาติ
ก็ยังมีโอกาส
วันนี้เป็นไงพอมาชกพอใจผลงานตัวเองแค่ไหนอะ
ก็ ไม่พอใจครับเพราะว่า ต่อย กะโดนแต่เขาก็ไม่เป็นไรก็มีอาการนิดเดียว
จุดไหนเลยวันนี้ที่ต้องกลับไปเสริม
จุดไหนครับ ต้องไปแก้อีกสักพักหนึ่งเพราะว่า ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบซ้ายอยู่แล้วเพราะเป็นมวยเดินต่อย พอเดินเข้าไปมันก็โดนซ้ายโดนซ้าย
ก็คือไม่ค่อยชอบต่อยกับมวยซ้ายแต่ว่ามันคือ
ใช่ครับ แล้วซ้ายจัดด้วยถ้าซ้ายไม่จัดไม่เป็นไรครับถ้าซ้ายจะจัดแบบฤทธิ์เทวดาก็
มีโอกาส
ยาก
อยากแก้มือไหมมีโอกาส
ได้ผมว่ารอบลึกน่าจะมีโอกาส
ถ้าได้เข้ารอบลึกเนาะ
ใช่ครับ
ไฟหน้าเหลืออีกไฟหนึ่ง
ครับ
ถ้าชนะก็คือการันตีเข้ารอบเลยไหม
ใช่ครับไฟหน้าชนะเข้ารอบ
วันนี้ก็ยังทำไม่สำเร็จอยากขอโทษใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ไม่ ได้โทษตัวเองอย่างเดียวนะครับ
ก็ต่อยคือจริงๆคนนี้เขามาพยายามมาเก็บผมตั้งใจผมดูแล้วเขาตั้งใจเก็บตีนซ้ายเลยครับเก็บตีนซ้ายไม่เดินบูมบามไม่อะไรเลยแต่ว่าจังหวะมวยนะจังหวะ ก็ต่อยได้ดีแล้วครับก็ต่อยได้ดีแล้วก็ถือว่าเป็นคู่ที่ระทึกใจผมดูอยู่ผมก็ยังระทึกเลยเสียวทุกวินาทีเนาะเป็นคู่ที่สนุกก็ยอดขุนพลก็ยังเข้ารอบนะไม่ได้ชนะเข้ารอบใช่ป่ะ เข้ารอบเจอที่รอบชิง เจอที่รอบชิง
ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับ
ฝาก FC แฟนมวยช่วยติดตามไฟหน้าหน่อยครับ
ครับผมก็ไฟต์นี้ขอโทษแฟนมวยทุกคนนะครับก็ เอาชนะฤทธิ์เทวดาไม่ได้ครับก็พยายามจะไป แก้ไขตัวเอง ก็แพ้ตรงไหนก็แก้ตรงนั้นครับ
โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้ครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ